ถ้าความฝันที่เราอยากจะได้ถ้วยรางวัลรถสปอร์ตสักคันหนึ่งที่จะมาแบบเติมเต็มความฝันเราเนี่ยการที่เราอยู่แค่ ทำแค่อาชีพงานประจำเท่านั้นเนี่ย มันคงเป็นไปได้ยากและแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย1ปีที่ได้ทำกับ Rose Gold คือมันสิ่งหนึ่งที่คุณจะได้เลยคือพื้นที่ปลอดภัยแล้วก็ครอบครัวที่จะมีแต่การผลักดันและเสริมกำลังให้คุณสำเร็จได้มากขึ้น ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยพี่หมิวก็เป็นพยาบาลใช่ไหมคะคุณแม่ก็ไม่ค่อยสบายก็ต้องดูแลคุณแม่ที่ป่วยติดเตียงด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่า ในช่วงนั้นที่เราทั้งเป็นพยาบาลทั้งขายออนไลน์ด้วยนะคะมันก็ยังเขาเรียกว่ายังไปได้ไม่สุดทางแต่เป็นคนที่มีความเชื่ออยู่แล้วว่าเราจะสามารถประสบความสำเร็จได้สักวันหนึ่ง แต่วันที่คุณแม่เสียแล้วก็ได้ตัดสินใจก้าวเข้ามาทำโรสโกคือตอนนั้น ก็ไม่คิดว่าระยะเวลาแค่เพียง1ปีจะสามารถที่จะแบบทำให้พี่หมิวแบบได้ทุกสิ่งทุกอย่างรวดเร็วมากไม่ว่าจะเป็นรถคันนี้หรือว่าบ้าน30กว่าล้านที่ได้จากการทำ Rosegold Thailand 1ปีมันค่อนข้างเร็วพี่หมิวก็รู้สึกว่าเฮ้ย สิ่งที่เราคาดหวังไว้ว่าเราจะได้เนี่ยมันเกิดขึ้นรวดเร็วแล้วเราก็รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองมากวันนี้อายุแค่เพียงแบบ20กว่าๆเท่านั้นเองก็สามารถที่จะทำได้แล้วก็ดีใจค่ะ
มีวันหนึ่งแหละหมิวอะด้วยความที่เขาเป็นคนที่แบบว่าซื้อคอร์สซื้ออะไรเนาะเราก็ไปเรียนเป็นเพื่อนเพราะหมิวแบบเวลาไปเรียนอย่างเงี้ยเราไปเราก็ต้องไปดูแล take care อยู่แล้วก็เลยแบบไปนั่งเรียนด้วยกันสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเรียนด้วยกันเสร็จหมิวตัดสินใจว่าหมิวอยากทำ โรสโก แต่ตอนนั้นอ่ะวันที่ตัดสินใจทำนั่นคือมาเรียนคอร์สสัมมนาวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมเรียนวันเสาร์อาทิตย์แล้วขับรถไปกลับไปทำงานที่ร้อยเอ็ดเหมือนเดิม แล้วพอกลับไปถึงร้อยเอ็ดได้วันสองวันหมิวนัดน้องหนึ่งบอกว่าน้องหนึ่งพี่อยากคุยโรสโกด้วยคุยกันวันจันทร์อังคารแล้ววันเสาร์คือต้องขับรถจากร้อยเอ็ดกลับมากรุงเทพอีกครั้งหนึ่งแล้วหน้าเนี่ยใหญ่มากนะกลางด้วยความว่ากูเก่งกูเจ๋งมาจากทุกที่เลยแต่เงินในกระเป๋า แทบจะไม่มีเพราะในวันที่เริ่มต้นวันนั้นอ่ะมีเงินติดตัวอยู่กับหมิว2คนเลยนะ มีใช้คำว่ามีเหลืออยู่ก้อนหนึ่ง ก็มาเริ่มต้นโรสโกด้วยเงิน 50,000 บาทนั่นคือจุดเริ่มต้นของการทำโรสโกจนมาถึงวันนี้ที่นั่งคุยกันเนี่ย สูงที่สุดในชีวิต แล้วมันจะสูงขึ้นไปอีกเรื่อยๆ
วันนี้เราอยู่ที่ศูนย์ปอร์เช่พัฒนาการค่ะมารับ ถ้วยรางวัลนะคะนั่นก็คือปอร์เช่คาเยนคันนี้นะคะซึ่งต้องบอกว่ารอมา1ปีเต็มแล้ววันนี้น้องก็มาแล้วเป็นคาเยนคูเป้ ถ้าพูดถึงการเป็นพยาบาลของเราเนี่ยการที่จะมาได้ปอร์เช่ <laughs> คงเป็นไปไม่ได้เลยคือถ้าในวันนั้นที่เรา ทำงานประจำเนาะทำงานประจำรายได้มันก็คือหลักหมื่นต่อเดือนเท่านั้นเองถ้าความฝันที่เราอยากจะได้ถ้วยรางวัลรถสปอร์ตสักคันหนึ่งที่จะมาแบบเติมเต็มความฝันเราเนี่ยการที่เราอยู่แค่ ทำแค่อาชีพงานประจำเท่านั้นเนี่ย มันคงเป็นไปได้ยากและแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยแล้วพอวันที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่ามันใช่ เราก็ตัดสินใจที่จะลาออกจากงานประจำแล้วก็มาลุยกับ Rose Gold ซึ่ง 1 ปีที่ได้ทำกับ Rose Gold คือมันเป็นเครื่องการันตีว่าเครื่องมือนี้เร็วยิ่งกว่าจรวด อันเนี้ยฟันธงได้เลย ก่อนที่จะมาถึงวันนี้อะไรที่หนักที่สุดใช่ไหมคะถามว่ามีไหมจุดที่หนักที่สุดต้องมีอยู่แล้วค่ะซึ่งสิ่งที่พี่หมิวต้องผ่านล่ะคะคือก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ไม่ได้มีฐานะ คุณแม่กับคุณพ่อแยกทางกันแล้วก็อยู่กับตายายต่อมาคุณตาก็เป็นอัมพาตติดเตียงแล้วพอคุณตาป่วยติดเตียงปุ๊บคุณแม่ก็ป่วยติดเตียงตามก็กลายเป็นว่าพี่หมิวต้องเป็นเสาหลักของครอบครัวเรียกได้ว่าความพร้อมมันไม่เคยมีในชีวิตเลยมันทำให้พี่หมิวรู้ว่า ชีวิตมันไม่มีคำว่า perfect ว่ะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มีอะไร perfect สักอย่างแต่สิ่งเดียวที่เรามุ่งมั่นแน่วแน่คือ เราจะต้องดีกว่าเดิมแรงบันดาลใจตรงนั้นน่ะมันก็ทำให้พี่หมิวขับเคลื่อนอยากจะเป็นคนแรกของตระกูลที่บอกเขาว่า เฮ้ยเราไม่จนแล้วนะ เราสำเร็จแล้ว
พี่หมิวอยากบอกอะไรกับตัวเองในอดีต
อยากบอกว่า สุดยอดมากเลย ขอบคุณที่ ผ่าน ขอบคุณที่ผ่าน วันแย่ๆมาด้วยกัน ขอบคุณที่ไม่ยอมแพ้ แล้วก็ขอบคุณที่เป็นคนที่ฝันใหญ่แล้วก็ มีพลังในทุกๆก้าว ขอบคุณที่ มีแต่ความเป็นไปได้เสมอ ขอบคุณที่ทุกๆวันแบบไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามก็ ยังยิ้มให้กับตัวเองแล้วกอดตัวเองแล้วก็แบบ พุ่งทะยานไปข้างหน้า อยากขอบคุณที่มาถึงวันนี้ด้วยกันขอบคุณมาก
อยากบอกอะไร คุณแม่ โอกาส
โอ้ my god คือ
มาถึงจุดนี้แล้วอะไรเงี้ย
ตอนนี้คุณแม่ก็ไม่อยู่แล้วเนาะ คือ พี่หมิวรู้ว่าแม่ ภาคภูมิใจ แต่วันนี้สิ่งที่อยากบอกว่า ลูกสาวคนนี้ทำได้แล้วนะ ขอบคุณที่ ได้เกิดเป็นลูกแม่ คือแม้ว่า ชีวิตที่เราแบบอยู่ด้วยกันมา มันจะไม่ได้พร้อมเรื่องเงิน คืออยากบอกเขาว่า ไม่ว่าตอนนี้แม่จะอยู่ที่ไหน อยากให้แม่วางใจว่าลูกสาวคนนี้จะเป็นเหมือน ความภาคภูมิใจของเขาตลอดไป
อยากบอกอะไรกับตัวเองใช่ไหมอยากบอกว่า มึงเก่งมากอะ มึงเก่งมากเพราะว่า คือตอนนั้นน่ะมันต่ำที่สุดขนาดที่ ที่เกือบอีกนิดนึงนี่จะไปซึมเศร้าแล้วนะ อีกนิดนึงนี่คือจะดาวแบบขนาดว่าฆ่าตัวเองตายได้เลยนะ คิดทุกวัน หนีปัญหายังไง หรือเอายังไงดีวะแต่ใจมันก็ฮีลลิ่งตัวเองว่าเฮ้ย เรื่องแค่นี้เองผ่านไปได้สบายมาก ถ้าผ่านวันนี้ไปได้ในอนาคตมันก็เป็นแค่เรื่องอดีต ในอนาคตมันก็เป็นแค่เรื่องเล็ก ถ้าบอกตัวเองได้ก็บอกว่ามึงโคตรเก่งเลยวะที่มึงผ่านมาได้แล้วมันไม่มีอะไรต่ำไปกว่านั้นอีกแล้ว สิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้ทำดีแล้วให้ทำต่อไป ทำยอดเยี่ยมแล้วให้ทำต่อไปการที่เราให้ใจลูกทีมการที่เราให้ mindset ลูกทีมการที่เราสอนทุกอย่างหมดทุกอย่างในสิ่งที่เรามีในความรู้ต่างๆที่ให้ลูกทีมไปโดยที่เราไม่หวังหรอกว่าลูกทีมจะทำหรือไม่ทำจะเลิกทำแบรนด์นี้หรือเปล่าพี่ไม่ได้สนใจนะว่าสิ่งที่พี่ให้ไปคุณจะเอาไปใช้กับธุรกิจไหนหรือเปล่าแต่สิ่งที่พี่ให้คือพี่อยากให้คุณอย่างเต็มที่และเต็มใจ
ซึ่งต้องบอกว่า CEO น้องหนึ่งน้องวาวสร้าง Rose Gold ขึ้นมาเพื่อเป็นพื้นที่ที่ทำขึ้นมาเพื่อผู้คนจริงๆจะมีใครที่ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆกับตัวแทนหมิวเชื่อว่าทุกคนที่ติดตาม Rosegold Thailand เนี่ยเราก็ได้สัมผัสน้องหนึ่งน้องวาวไม่ว่าจะช่องทาง YouTube ก็ตามหรือ Facebook ส่วนตัวของเขาก็ตามหรือ TikTok ของเขาก็ตามคงจะเห็นความเป็นตัวเขาและนั่นแหละคือสิ่งที่พี่หมิวอยากจะบอกทุกคนว่าถ้าทุกคนได้เข้ามาใน Rosegold Thailand เนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณจะได้เลยคือพื้นที่ปลอดภัยแล้วก็ครอบครัวที่จะมีแต่การผลักดันและเสริมกำลังให้คุณสำเร็จได้มากขึ้น